สวัสดีค่ะคุณแม่มะล
ค่ะ
ิ อ่าวันนี้มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวของแม่มะลินะคะ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณค่ะ สูตรตั้งแต่แม่มะลิ อย่างสาวๆขายอยู่ อ๋อไปทำงานกรุงเทพค่ะอยู่ที่บริษัทบาร์บีคิวพลาซ่าที่แม่บ้าน
อ๋อเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วค่ะ
ค่ะ ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยกลับ ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว บริการชาวบ้านดมบ้านเทพอุดมของเรานะคะ ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณได้มายังไงคะสูตรนี้
ได้ได้มาจากแม่ดับกับกับแม่ตอนนะคะ
อืมเป็นสูตรอร่อยเลยนะคะ
ค่ะสูตรโบราณ
เพราะว่าแม่ตนขายที่ไรเกลี้ยงทุกทีนะคะ จะมีเส้นอะไรบ้างคะ
เส้นเล็กแล้วก็มีเหลืองนี่ค่ะมีเหลืองกำลังทำอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ วุ้นเส้น
เส้นหมี่ไวๆวุ้นเส้นแล้วก็ เส้นก๋วยจั๊บ
ค่ะ
ก๋วยจั๊บก็มีนะคะ
อ๋อสั่งได้นะคะ ค่ะน้องข้าวหอมนะคะผู้ช่วยของคุณยายนะคะ
มีเหลือง
โอ้ดักคุณมากเออ
มีเหลืองใส หนึ่ง กะทิเฮ็ด เล็ก และต้มยำ นี่
สั่งห่อ เดลิเวอรี่นะคะผู้ช่วยช้างก็มาช่วยคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะที่ใส่เนี่ย
น่ารักมากเลยถ้าโทรสั่งหมายเลขอะไรคะ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์
หนึ่งหกสามสี่แปดหกสี่ครับเดลิเวอรี่ครับ
เจ็ด
ตลอด
นะ
ครับทั้งน้ำปั่น
อ่าน้ำปั่นก็สั่งได้นะคะ
ทั้งน้ำปั่นทั้งไส้กรอกตอนบ่าย
เดลิเวอรี่ได้หมดใช่ไหมคะ
ประมาณสามโมงครึ่งครับไส้กรอก
อืมดีมากเลยค่ะ
สามโมงถึงถึงสองทุ่ม
มีบริการส่ง เดลิเวอรี่ นะคะ สั่งผู้ช่วยช้างได้เลยนะคะ อันนี้ต้มยำนะคะสั่งกี่ถุงคะเนี่ย
สี่ถุงค่ะ
สี่ถุงเตรียมส่งแบบ เดลิเวอรี่ แล้วนะคะเนี่ย อ้าว เอ๊ส่งแล้วนะคะนี่ อ่าแล้วก็ร้านกาแฟของ ผู้ช่วยช้าง ณัฐพงษ์สนุกแสนนะคะ
นะครับของคุณช้างนะครับหน้าเยื้องอนามัยบ้านดมนะครับเชิญอุดหนุนได้นะครับ แซ่บอร่อยครับรับกัน
อืม